สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ นะครับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวนะครับทางกองทัพพม่าโจมตีทางอากาศถล่มโรงเรียนนะครับส่งผลให้นักเรียนเสียชีวิตมากกว่า ห้าสิบ คนนะครับและมีครูสองคนเสียชีวิตด้วย เมื่อในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับกระทรวงที่การแห่งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลเงาของเมียนมาออกแถลงการประณามกองทัพเมียนมา กรณีการโจมตีทางอากาศใส่โรงเรียนในหมู่บ้าน โอเทนวินนะครับเมืองตีเปยินภูมิภาคสกายเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะครับส่งผลให้ครูหญิงสองคนและเด็ก มากกว่า ห้าสิบ คนเสียชีวิตทันทีและได้รับบาดเจ็บมากกว่า สี่สิบ คนนะครับ กระทรวงศึกษาธิการรัฐบาลเงาเมียนมาระบุว่าการกระทำดังกล่าวนะครับถึงเป็นอาชญากรรมร้ายแรงต่อพลเรือนโดยเฉพาะต่อเด็กนะครับและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการนิรโทษกรรมใดๆต่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสั่งการหรือร่วมมือในการก่อเหตุโจมตีโดยจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดจนกว่าผู้นำผิดทั้งหมดจะต้องรับผิดชอบอย่างเป็นธรรมนะครับ ทั้งนี้นะครับรัฐบาลเงายังเรียกร้องให้ประชาคมโลกดำเนินมาตรการคว่ำบาตรต่อรัฐบาลทหารเมียนมา และสนับสนุนการจัดตั้งสภาพแวดล้อมทางการศึกษาที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก กระทรวงศึกษาธิการของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติยืนยันว่า จะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนเมียนมาต่อสู้จนกว่าระบอบเผด็จการจะสิ้นสุดนะครับอันนี้ก็เป็นทาง ทหารพม่านะครับทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ภาคสกายนะครับซึ่งในพื้นที่เหล่านี้เป็นโรงเรียนนะครับส่งผลให้มีเด็ก บางสื่อข่าวก็รายงานว่าเสียชีวิตมากกว่า ห้าสิบ คนนะครับบางสื่อข่าวก็ บอกว่าเสียชีวิต ยี่สิบ คนนะครับ ส่วนทางฝ่ายทหารพม่าในช่วงนี้นะครับมีการทิ้งระเบิดใส่ บ้านเรือนของชาวบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานก็มีรายงานว่าฝ่ายทหารพม่านะครับทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ จังหวัดมันตงนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและได้บาดเจ็บหกคนด้วยนะครับบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายมากกว่าสิบหลังคาเรือนนะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมในวันเดียวกันเองนะครับทางฝ่ายทหารพม่ายังมีการส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดใส่ในเมืองเงาะนะครับ ส่วนในเมืองเงาะนี้นะครับไม่มีการรายงานผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากในพื้นที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดนะครับ ซึ่งในพื้นที่เหล่านี้นะครับไม่มีการสู้รบไม่มีการปะทะกับกลุ่มใดทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าในพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ของทหารตางเทียนเอยึดครองเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ